เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่รายงานในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนกับทางโจนกาเซีย ประตูตัวเก่งของเอสปันยอนทีมจากสเปนครับซึ่งก็มีข่าวลือกับทีมผีแดงของเรามาได้พักใหญ่ๆแล้วก่อนข่าวลือจะเงียบหายไปทางนี้ตามรายงานล่าสุดของ The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลที่แสดงความสนใจในด่านวัยยี่สิบสามปีรายนี้อยู่ก่อนหน้าเลยครับกำลังเร่งเจรจาเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีมตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพวกเขาได้มีการเจรจาเบื้องต้นกับนักเตะไปแล้วเมื่อตอนตลาดมกราคมที่ผ่านมาและก็น่าจะเร่งดีลนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีด้วยครับโดยที่อาร์เซนอลอยากจะได้โจนกาเซียเข้ามาเป็นประตูมือสองรองจากดาบิดรายาส่วนในฝั่งแมนยูไนเต็ดของเรานะครับต้องบอกว่าข่าวเงียบหายไปเลยครับกับทางโจนกาเซียและก็ดูท่าแล้วครับในด่านสเปนรายนี้ไม่น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของทีมแต่อย่างใดซึ่งก็ต่างจากเจมส์แทรฟฟอร์ดนายด่านของเบอร์ลี่ครับที่มีข่าวอย่างต่อเนื่องเลย เรามาต่อกันที่ข่าวลือเรียกกระแสในวันนี้เลยนะครับกับเรื่องของบรูโน่ ฟ r นันเดสห้องเครื่องและก็กัปตันคนสำคัญของทีมโดยตามรายงานของ Daily Star แท็บลอยด์ของอังกฤษนะครับได้ออกมาประโคมข่าวว่าสโมสรเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปนเตรียมทุ่มเงินก้อนโตมหาศาลถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านยูโรเพื่อซื้อบรูโน่ ฟ r นันเดสไปบัญชาเกมรุกในถิ่นซานติอาโกเบนาเบลช่วงซัมเมอร์นี้ครับด้วยที่ราคาดังกล่าวครับเป็นการอ้างอิงของแหล่งข่าวเจ้านี้นะครับว่าเป็นราคาที่แมนยูไนเต็ดตั้งขายเอาไว้ซึ่งทางมาดริดก็พร้อมจะตอบรับกับข้อเสนอดังกล่าวด้วยและจากรายงานเพิ่มเติมครับยังโหมอีกว่าเรอัลมาดริดได้ส่งแมวมองเข้าดูฟอร์มของบรูโน่ ฟ r นันเดสหลายเกมเลยครับในช่วงหลังซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่าตั้งแต่รูเบนอาโมริมเข้ามาคุมทีมฟอร์มของแดนกลางวัย สามสิบ ปีรายนี้เรียกได้ว่าติดลมบนมาโดยตลอดทำให้ทางมาดริดนะครับจึงถูกใจมากและก็มองบรูโน่นะเป็นตัวแทนของลูก้าโมดริชกองกลางตัวเก๋าวัย สามสิบเก้า ปีที่กำลังจะหมดสัญญาและกับความคืบหน้าล่าสุดนะครับทาง Daily Star ก็ระบุเพิ่มเติมอีกว่าถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยากจะขายบรูโน่ ฟ r นันเดสออกจากทีมแต่หากว่าสโมสรไม่สามารถคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าบอลยุโรปรายการใดได้ครับในซีซั่นหน้าโอกาสที่บรูโน่ ฟ r นันเดสจะย้ายออกไปก็มีสูงเช่นกันครับถึงแม้เขาจะเป็นคีย์แมนหลักอันดับหนึ่งของทีมก็ตาม มาต่อกันที่รายงานจากสื่อฝั่งสเปนกันบ้างนะครับกับรายงานของคาเดนาเซอร์โดยสื่อแดนกระทิงดุรายนี้นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรเรอัลมาดริดมีความคิดจะปล่อยยืมอาดากูแลกองกลางพรสวรรค์สูงทีมชาติตุรกีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับด้วยที่พวกเขาครับกำลังรอตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายว่าจะเป็นการปล่อยยืมตามปกติหรือว่าจะใส่ไปในออปชั่นซื้อตัวดีนฮุยเซนกองหลังจากบอร์นมัธที่พวกเขากำลังตามล่าอยู่โดยให้ทางบอร์นมัธนะครับยืมไปใช้งานหนึ่งปีแต่ทั้งนี้ครับตามรายงานทางมาดริดเนี่ยก็หวังจะปล่อยยืมเอนดริกอีกหนึ่งกองหน้าดาวรุ่งในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันด้วย ทั้งนี้สำหรับอาดากูแลครับถือว่าเป็นนักเตะที่หลายสโมสรอยากจะยืมตัวมาเล่นมากที่สุดแล้วคนหนึ่งและก็รวมถึงแมนยูไนเต็ดเราด้วยครับที่อยากจะคว้าตัวมาร่วมทีมถาวรเลยด้วยซ้ำแต่ก็ติดตรงที่มาดริดยืนยันว่าพวกเขาไม่คิดจะปล่อยออกถาวรอย่างไรก็ตามนะครับคงต้องตามติดกันต่อไปเผื่อในซัมเมอร์นี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเลนี่โยโรกองหลังของทีมนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงซ้อมตามปกติได้แล้วซึ่งทางโยโรนะครับก็ยอมรับว่าเขารู้สึกดีมากไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไปก่อนจะพูดถึงเกมสำคัญช่วงกลางสัปดาห์หน้ากับฟอเรสต์รวมถึงการพูดถึงริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของสโมสรที่มักจะให้คำแนะนำที่ดีแก่กองหลังรุ่นน้องรายนี้อยู่เรื่อยๆครับด้วยเลนี่โยโรได้ให้สัมภาษณ์ต่อเรื่องราวดังกล่าวว่า ผมรู้สึกดีมากตอนนี้ผมกลับไปฝึกซ้อมได้แล้วและก็รู้สึกไม่มีอาการปวดผมรู้สึกดีใจมากกับทุกอย่างทุกคนในสโมสรช่วยเหลือผมแม้ว่าผมจะมีอาการบาดเจ็บช่วงกลางซีซั่นทีมแพทย์นักเตะและแฟนบอลทุกคนช่วยเหลือผมอย่างดีมาโดยตลอดซึ่งนี่เป็นสิ่งที่คุณต้องการเมื่อคุณได้รับบาดเจ็บใหญ่มันมีความสำคัญมากๆเลยล่ะสำหรับผม เกมต่อไปเราจะพบกับฟอเรสต์แน่นอนว่าพวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่ดีแต่เราเองก็มั่นใจว่าเราจะสามารถทำบางอย่างได้เราต่างเชื่อมั่นในทีมและผมก็เชื่อว่าเรามีโอกาสที่ดีนะที่จะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการและแน่นอนว่าเกมนี้มีความคาดหวังที่สูงจากทั้งสองทีมดังนั้นเราจะต้องเล่นอย่างเต็มที่ สำหรับริโอเฟอร์ดินานด์เขาคือตำนานของสโมสรแห่งนี้เขาคือตัวอย่างสำหรับหลายๆคนที่อยากจะเล่นเป็นกองหลังหรือว่าเมื่อคุณเนี่ยต้องการอยากจะเล่นให้ดีจริงๆเขาให้คำแนะนำผมเยอะมากเลยนะดังนั้นการที่มีตำนานคอยแนะนำจึงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมและก็รู้สึกดีมากที่มีใครสักคนเชื่อมั่นในตัวคุณขนาดนี้นอกเหนือจากนี้แล้วเขาก็เป็นคนที่ดีมากๆเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากคนหนึ่งเลยล่ะ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของนิค ค็อกซ์หัวหน้าฝ่าย Academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับการออกมาพูดถึงการทำงานร่วมกับรูเบน อาโมริมกุนซือทีมชุดใหญ่ที่เขาน่าจะเป็นคนคุมซ้อมในทีมเยาวชนซึ่งแน่นอนว่าต้องมีการหารือกับกุนซือของทีมชุดใหญ่อย่างอาโมริมโดยตลอดเพื่อดูว่ามีนักเตะดาวรุ่งคนไหนบ้างที่ดีพอและก็มีโอกาสได้ขึ้นไปซ้อมหรือว่าลงช่วยทีมชุดใหญ่บ้างเมื่อโอกาสมาถึงครับด้วยกับเรื่องนี้นิค ค็อกซ์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่า เขาเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายและก็มีเสน่ห์อย่างที่คุณต้องการอยากจะรู้เขาเป็นคนคอยสนับสนุนที่ดีในสนามซ้อมเขาเป็นคนคอยเชื่อมต่อเรากับเหล่านักเตะรวมถึงบอร์ดบริหารซึ่งไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมเท่านั้นที่ต้องทำหน้าที่โค้ชมันก็ยังมีเจสันวิลค็อกซ์ดาร์เรนเฟลเชอร์และก็รวมถึงคนอื่นๆด้วยในทีมชุดใหญ่ยังมีนักเตะระดับซีเนียร์รวมถึงอาโมริมดังนั้นการทำงานจึงเป็นไปโดยธรรมชาติซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องหารือกันพูดถึงการซ้อมว่ามันควรจะมีจุดไหนบ้างที่ต้องปรับปรุงเมื่อถึงเวลาต้องส่งนักเตะออกไปยังทีมชุดใหญ่ก็จะมีการโต้ตอบกันระหว่างรูเบน อาโมริมกับทีมงานของเขาและก็รวมไปถึงดาร์เรน เฟลเชอร์ที่ก็เป็นผู้นำที่คอยให้คำแนะนำที่ดี จากนั้นครับนิคคอกซ์ก็ยังได้พูดถึง สอง ดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างแฮร์รี่อาร์มาสในวัย สิบแปด ปีกับตำแหน่งแบ็กซ้าย ที่ตอนนี้ครับก็ได้มีโอกาสประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วในเกมล่าสุดกับเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงชิโดโอบีกองหน้าวัย สิบเจ็ด ปีครับที่ทำได้ดีเลยในทีมเยาวชน ซึ่งทาง โอ บี นะครับก็ได้รับโอกาสไปพอสมควรแล้วในทีมชุดใหญ่ ซึ่งต่อประเด็นนี้ครับนิคคอกซ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะพูดถึงแฮร์รี่อาร์มาสก่อน ผมน่ะรู้สึกยินดีกับแฮร์รี่อาร์มาสครอบครัวของเขา และก็ทุกคนที่ทำงานร่วมกับเขา รวมไปถึงคนที่วัตฟอร์ดที่ทำงานกับเขาก่อนที่จะมาที่นี่ด้วย เราได้พูดถึงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่เขาได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่แล้ว แต่แน่นอนว่าหนทางยังอีกยาวไกลสำหรับเขา แต่อย่างที่คุณรู้ว่าเขาขึ้นไปอยู่ร่วมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้ว เขาได้ใช้เวลาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ดังนั้นเขาพร้อมแล้วล่ะแต่กับเหตุผลที่เขาไม่เคยถูกเลือกใช้ก่อนหน้านั้น มันย่อมจะมีเหตุผลอยู่แล้ว และมันก็เป็นเรื่องของทีมโค้ชชุดใหญ่จะเป็นคนตัดสิน และแฮร์รี่อาร์มาสต้องอดทน เขาต้องเข้าใจ และเมื่อโอกาสมาถึงเขาก็ต้องรีบคว้ามันเอาไว้ให้ได้ สำหรับชิโดโอบีการย้ายทีมของเขามันน่าเหลือเชื่อมาก แต่บางครั้งเราก็มีโมเมนต์แบบนี้บ้างล่ะ ซึ่งอาร์เซนอลก็เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม พวกเขามีโปรแกรมที่ดีและก็มีโปรเจกต์พัฒนาแข้งดาวรุ่งที่ดีมากด้วยเหตุผลบางประการและครอบครัวของชิโดรู้ดีว่าทำไม พวกเขารู้สึกว่าโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเขาอาจจะอยู่ห่างจากอาร์เซนอล นอกจากนี้เขาก็ถือพาสปอร์ตเดนมาร์กด้วย ทำให้ชิโดนะมีโอกาสไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ในยุโรปทั้งหมด เรารู้เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขากำลังจะย้ายไปยังสักแห่งในยุโรป เขาเคยไปเยี่ยมชมสโมสรนั้น และก็ระบุสโมสรที่เขาจะไปอยู่กับเราด้วย แต่เราคิดว่าถ้านักเตะคนนี้สามารถเซ็นสัญญาได้ และก็ต้องการจะย้ายออกจากอาร์เซนอล เราก็ควรจะทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เพื่อเซ็นสัญญากับเขา ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถทำได้ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ